ออสติน ออสติน นั่งรอใครเอ่ย มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ หันหน้าหันหลัง เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เริ่มแล้ว เริ่มระแวงแล้ว เริ่มระแวงแล้ว เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นแมวที่ฉลาด อยากรู้อยากเห็น แต่มีแอบกลัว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 กล้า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 กลัวกลัวแฝงอยู่ในตัวด้วย อยากรู้อยากเห็นไปสักทุกอย่างทุกเรื่อง เห็นอะไรหรือว่าได้ยินเสียงอะไรที่แบบแปลกหูแปลกตาเนี่ย เป็นอะไรที่จะต้องจับตา จับตาดูก่อน ดูเขาเรียกอะไรนะ ดูท่าทีก่อน ถ้าท่าไม่ดีนี่คือวิ่งเลย <laughs> วิ่งไปตั้งหลัก วิ่งไปตั้งหลักก็ว่าประมาณนี้เลยเนาะ รู้สึกจะเห็นคนกำลังขี่ม้ามา เสียงก๊อบก๊อบก๊อบมาเนี่ย แก๊บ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 มาเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มระแวงแล้ว หูแบบกระดิกถี่เข้าถี่เข้านี่รู้เลยอะ เหมือนจะกลัวแต่ไม่ได้กลัวนะ คิดว่าไม่กลัว แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนระแวงว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงมันอันตรายกับตัวเองไหม เขาจะมีภัยกับเราไหม อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นอะไรที่แบบวอกแวกวอกแวกอยู่ตลอดเวลา เห็นแล้วล่ะ เห็นเขากำลังขี่ม้ามา